สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปชม และนี่คือพระพุทธสุรินทร์มงคลองค์จำลอง ด้านซ้ายและด้านขวามือจะมีระฆังทั้งหมด 1,080 ใบ ทางขึ้นไปจะมีขั้นบันได 200 กว่าขั้น นี่คือศาลาพระพุทธรูปองค์ดำ และนี่คือพระพุทธสุริมงคล เป็นพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ ด้านหลังของพระพุทธรูปก็จะมีวิวให้เราได้รับชมด้วยค่ะ พนมสวาย เป็นคำภาษาพื้นเมืองสุรินทร์ พนมแปลว่าภูเขา สวายแปลว่ามะม่วง สถานที่ตรงนี้เป็นที่ให้อาหารปลาค่ะ และนี่คือบันไดนาคเขาคอก ตรงนี้คือน้ำตกโตงใหญ่ พนมสวายคือภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว จึงมีลานหินกระจายทั่วไป เขาพนมสวายประกอบด้วยภูเขาสามลูกติดต่อกัน มีชื่อเรียกว่าเขาคอก มีความสูงประมาณ 150 เมตร เขาชายมีความสูงประมาณ 220 เมตร เขาหญิงมีความสูงประมาณ 210 เมตร ในอดีตบรรพบุรุษชาวสุรินทร์ถือว่าเขาพนมสวายเป็นสถานที่แสวงบุญ โดยผู้ที่มาเยือนเขาพนมสวายจะได้รับสักการะเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล 1. พระใหญ่หรือพระสุริมงคล รอยพระพุทธบาทจำลอง อิฐหลวงปู่ดุยอตุโล พระพุทธรูปองค์ดำ หลวงปู่สวน ปราสาทหินพนมสวาย ศาลเจ้าแม่กวนอิม เต่าศักดิ์สิทธิ์และสระน้ำศักดิ์สิทธิ์